สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการจัดการการผลิตและการดำเนินงานกันนะคะ ก่อนอื่นก็แนะนำผู้สอนก่อนนะคะสำหรับเทอมภาคเรียนที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ก็จะเจออาจารย์ผู้สอนก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ Pipat Pichetsiraprapa นะคะ แต่ถ้าเจอในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะเจออาจารย์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเจออาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดาพร อารักษ์สมบูรณ์นะคะ วิชานี้เราจะศึกษาเรียนรู้อะไรกันบ้าง มีเนื้อหาด้วยกันทั้งหมด สิบบทนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนในการบทที่หนึ่งกัน คือเรื่องการบริหารการจัดการการผลิตนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นั้นเรียนรู้อะไรบ้าง เรามาติดตามกันเลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะต้องศึกษาอันดับแรก ความหมายของการบริหารการจัดการการผลิต ความสำคัญของการบริหารการจัดการการผลิต ระบบการบริหารการจัดการการผลิต การจัดการองค์การที่ส่งผลต่อการบริหารจัดการการผลิต วัตถุประสงค์ของการบริหารจัดการการผลิต วิวัฒนาการในการบริหารจัดการการผลิต วงจรธุรกิจ ความท้าทายของการบริหารการจัดการการผลิต เป้าหมายของการบริหารจัดการการผลิต และสุดท้ายแนวทางในการบริหารการจัดการการผลิต อันนี้จะเป็นเนื้อหาของสำหรับบทที่หนึ่งที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ต่อมาเรามารู้เรื่องของความหมายของการบริหารการจัดการผลิตก่อน ซึ่งอาจารย์ได้ทำการสรุปไว้ว่า การบริหารการผลิตเป็นกระบวนการที่จัดสรรใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า ตั้งแต่ปัจจัยนำเข้า กระบวนการ และปัจจัยนำออก ผ่านกระบวนการที่เพิ่มผลผลิตในรูปแบบของสินค้าหรือบริการ ทำให้เกิดอรรถประโยชน์สูงสุดต่อองค์การที่มีคุณภาพ สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ และผู้บริโภคอย่างไม่สิ้นสุด นี่คือความหมายของการบริหารการผลิตนะคะ ต่อมาเรามารู้เรื่องของความสำคัญของการบริหารการผลิตบ้าง ความสำคัญของการบริหารการผลิตนั้นเกิดจากอะไร ถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการผลิตที่ต้องพิจารณาปัจจัยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า ให้เกิดประโยชน์สูงสุดขององค์กร โดยจะต้องให้ความสำคัญกับขั้นตอนการผลิต เริ่มแต่ ปัจจัยนำเข้าสู่การแปรรูป ให้สามารถเพิ่มพูนมูลค่าให้กับสินค้าหรือบริการ ที่ก่อให้เกิดการเพิ่มรายได้ตามเป้าหมายที่องค์การกำหนดไว้ สิ่งสำคัญเหล่านี้มันจะเป็นแนวทางที่ช่วยในการสนับสนุนการบริหารการผลิตได้ อาทิเช่น หนึ่ง การออกแบบและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ข้อที่สอง ด้านคุณภาพ ข้อที่สาม การเลือกทำเลที่ตั้งและการวางผังโรงงาน ข้อที่สี่ การพยากรณ์ความต้องการ ข้อที่ห้า กระบวนการจัดซื้อ ข้อที่หก การจัดตารางการดำเนินงาน ข้อที่เจ็ด การจัดการสินค้าคงคลัง ข้อที่แปด การวางแผนกระบวนการผลิตให้ทันสมัย ข้อที่เก้า การบำรุงรักษาและความปลอดภัยในการทำงาน และข้อที่สิบ การจัดการโครงการ นี่แหละค่ะ เป็นส่วนสำคัญที่จะสนับสนุนการบริหารการจัดการผลิต ซึ่งเป็นความสำคัญอย่างหนึ่งที่ทุกองค์กรจะต้องมีปัจจัยสำคัญเหล่านี้ทั้งสิบประการนะคะ ต่อมาเรามารู้เรื่องของระบบการบริหารการจัดการการผลิตบ้าง การที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องพิจารณาถึงปัจจัยการบริหารการจัดการผลิตที่สำคัญที่เกิดจาก หนึ่ง จุด การมีจุดเด่นที่ดีทางสังคม เกิดจากอะไรคะ เกิดจากการยอมรับทางสังคม การมีชื่อเสียง การบริหารจัดการองค์กรและเกิดการยอมรับในสภาพคล่อง ความซื่อสัตย์ขององค์กรในการลงทุนนะคะ ข้อที่สอง การมีเป้าหมายร่วมกัน ก็คือการทำธุรกิจนั้น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจะต้องมีวิสัยทัศน์พันธกิจ และการมีส่วนร่วมของ การดำเนินงานนั้นร่วมกัน จะทำให้มีทิศทางไปในเป้าหมายเดียวกัน ข้อที่สาม การมีโครงสร้างที่เข้มแข็ง จะต้องจัดลำดับอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบ ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูง กลาง ล่าง ให้ชัดเจน เพื่อให้ประสานงานได้อย่างเข้มแข็ง ข้อที่สี่ การมีความสำคัญกับสภาพแวดล้อมภายนอกของธุรกิจ นั้นเกิดจากอะไร เกิดจากสภาพแวดล้อมที่เกิดจากการเมือง เศรษฐกิจ สังคม คู่แข่งขัน ที่บ่งบอกถึงการประกอบธุรกิจให้มีการเอื้ออำนวยต่อกัน จะทำให้ระบบการบริหารจัดการธุรกิจนั้นมีความสำคัญต่อกันได้นะคะ นี่คือระบบการบริหารการจัดการการผลิตค่ะ ระบบการบริหารการผลิตนั้นจะมีปัจจัยที่สำคัญที่เราต้องพิจารณาในการสนับสนุนกระบวนการนั้นเกิดจากอะไร ข้อแรกเกิดจากปัจจัยนำเข้าหรือเรียกว่า input ข้อที่สอง กระบวนการบริหารจัดการหรือเรียกว่า process ข้อที่สาม ปัจจัยนำออกเรียกว่า output ข้อที่สี่ ข้อมูลย้อนกลับหรือเรียกว่า feedback นะ สิ่งสำคัญนั้นอาจารย์ก็เลยยกตัวอย่างของระบบการบริหารจัดการผลิตนะคะ เช่น ปัจจัยนำเข้านั้นเกิดจากอะไร เกิดจากคน เงิน เครื่องจักรอุปกรณ์ เทคนิค วิธีการตลาด แรงจูงใจ เป็นต้น ส่วนกระบวนการนั้นเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการดำเนินงาน การมีส่วนร่วม กระบวนการผลิต การประกอบชิ้นส่วน การวางแผนการตลาด สิ่งเหล่านี้จะส่งผลอะไร ก็ส่งผลถึงปัจจัยนำออก เช่น กำไร จำนวนลูกค้า บุคลากร การมียอดขายเพิ่ม และการขยายตลาด สิ่งเหล่านี้มีผลต่ออะไรในการประกอบธุรกิจ ทำให้ผลออกมานะไงคะ มีกำไร มีจำนวนลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนี่แหละค่ะ แต่เมื่อกระบวนการผลิตไม่ประสบความสำเร็จ หรือมีความผิดพลาดในแต่ละชิ้นงาน ก็ต้องต้องมีการ feedback กลับมา เพื่อเข้ามาอะไรคะ เพื่อเข้ามาที่ปัจจัยนำเข้ามาพิจารณากระบวนการทบทวนข้อมูลปรับปรุงใหม่ แล้วก็มี Input Process Output ออกมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือระบบการบริหารการจัดการการผลิตค่ะ ต่อมาการจัดองค์กรที่ส่งผลต่อการบริหารการผลิตนั้น เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ที่องค์กรจะต้องพิจารณาเลย ซึ่งแบ่งด้วยกัน สาม ระดับคือผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารระดับกลาง และผู้บริหารระดับล่าง ผู้บริหารระดับสูงนั้นจะใช้กลยุทธ์วิธีในการพิจารณาองค์กร ในการพัฒนานะคะ เช่นใครคะ ผู้บริหาร กรรมการ ผู้ ผู้ดำเนินการนะคะ ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ในการวางแผนกระบวนการผลิต ดำเนินนโยบาย การพิจารณาการลดต้นทุนและการเพิ่มผลผลิต ต่อมาผู้บริหารระดับกลางทำหน้าที่อะไรนะคะ ทำหน้าที่ในเรื่องของกลยุทธ์ระดับวิธี ซึ่งผู้บริหารระดับกลางนั้นเช่นใครคะ เช่นผู้จัดการ ผู้บริหารโรงงาน ทำหน้าที่ในการประสานงานและติดตามตรวจสอบกระบวนการทำงาน ส่วนผู้บริหารระดับล่างจะเป็นกลยุทธ์ระดับปฏิบัติการก็คือเช่นหัวหน้าแผนก หัวหน้าสาขา เป็นต้น ทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่ในการปรับปรุงแก้ไขและดำเนินการผลิตสินค้า ให้มีความสอดคล้องตามนโยบายขององค์กรที่กำหนดไว้ นี่ก็คือปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ต่อมาวัตถุประสงค์ของการบริหารการจัดการผลิตบ้าง ตัวแรก อันที่หนึ่ง ทำให้ทราบความสำคัญของการวางแผนกระบวนการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นถึงปลายทาง ข้อที่สอง ลดต้นทุนรวมให้กับองค์กร ข้อที่สาม การผลิตให้ทันเวลา หรือเรียกว่า just in time นะคะ ข้อที่สี่ การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่า ข้อที่ห้า ความพึงพอใจของลูกค้า ข้อที่หก การปรับปรุงเครือข่ายของปัจจัยการผลิต ข้อที่เจ็ด การมุ่งเน้นคุณภาพของผลิตภัณฑ์และบริการ ข้อที่แปด การนำระบบสารสนเทศมาพัฒนาจัดการการผลิตให้ได้มาตรฐาน นี่คือวัตถุประสงค์ด้วยกันทั้งหมด แปด ประการนะคะ ต่อมามาดูวิวัฒนาการของการจัดการการผลิตบ้าง จากอดีตจนถึงปัจจุบันในการบริหารการจัดการผลิตนั้นมีความสำคัญมากน้อยเพียงไร เราจะมาศึกษากันดับแรกก็คือยุคแรกนะคะ เป็นยุคที่เน้นเรื่องของครอบครัวหรือครัวเรือน มีการใช้แรงงานสัตว์ในการทำงาน เช่น ม้าช้างวัวควาย ในการใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงในการบริหารจัดการ ต่อมายุคที่สองก็มีการพัฒนามากขึ้น ก็คือมีการนำรูปแบบโรงงานสินค้ามาจำหน่ายนะคะ แต่ยังไม่เน้นกระบวนการผลิตเท่าที่ควร แต่มายุคที่สามนะคะ เป็นยุคทางด้านวิทยาศาสตร์ เป็นการเสนอแนวคิดและออกแบบการทำงานให้เหมาะสมกับบุคลากร โดยมีแนวคิดของฟรีดริชเทเลอร์ เป็นบิดาทางด้านวิทยาศาสตร์ เขาได้คิดค้นเครื่องทุ่นแรงให้กับพนักงาน ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็ว และมีกระบวนการผลิตที่ออกมาพึงพอใจต่อกระบวนการมีผลตอบแทนที่สูงมากขึ้น ต่อมายุคที่สี่ เป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม มีการนำเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆเข้ามามีบทบาทในกระบวนการผลิตสินค้ามากขึ้น ทำให้เกิดโรงงานอุตสาหกรรมเผยแพร่ไม่มากขึ้น มีนิคมอุตสาหกรรมมากขึ้น เป็นต้น ต่อมายุคที่ห้า เป็นยุคที่ทำเทคโนโลยี นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาองค์การให้ตอบสนองความต้องการ ในการดำรงชีวิตและประกอบธุรกิจมากยิ่งขึ้น ซึ่งประเทศไทยนั้นก็ได้มีนโยบายคือ Thailand สี่จุดศูนย์ มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจสู่ Value Basic Economy นะคะ เช่นอะไร ที่เราเรียกกันว่าเศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เช่น หนึ่ง การปรับเปลี่ยนผลักดันสินค้าบริโภคไปสู่สินค้าเชิงนวัตกรรม ข้อที่สอง การเปลี่ยนจากการขับเคลื่อนประเทศด้วยภาคอุตสาหกรรมไปสู่การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ข้อที่สาม การเน้นภาคการผลิตไปสู่เน้นการบริการมากยิ่งขึ้น นี่แหละค่ะ ยุคที่ห้า เป็นยุคการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมีบทบาทต่อการบริหารจัดการกระบวนการผลิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาเรามาดูวงจรธุรกิจบ้าง วงจรธุรกิจนั้นแบ่งด้วยกันสี่ช่วง ประกอบไปด้วยช่วงที่หนึ่ง ช่วงแนะนำ เป็นช่วงเริ่มต้นของธุรกิจในการประกอบ จะต้องมีการวางแผนการดำเนินงานที่รอบคอบ ช่วงที่สอง คือช่วงเติบโต เป็นช่วงพัฒนาธุรกิจไปอีกขั้น ครอบครองส่วนทางการตลาด มีฐานลูกค้ามากยิ่งขึ้น ช่วงที่สาม ช่วงเติบโตเต็มที่ เป็นช่วงที่มีชื่อเสียงและเกิดการยอมรับของลูกค้า ช่วงที่สี่ เป็นช่วงตกต่ำ เป็นช่วงที่ขาดการยอมรับในการผลิตหรือขาดทุนในการประกอบธุรกิจ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้อาจารย์ก็จะมี curve นะระฆังคว่ำนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ช่วงแนะนำ ช่วงเติบโต ช่วงเต็มตัว แล้วก็ช่วงตกต่ำ ซึ่งการประกอบธุรกิจนั้น เราจะเริ่มจากช่วงแนะนำประกอบธุรกิจก่อน ซึ่งการประกอบธุรกิจนั้น เราจะเกิดจากอะไรอ่ะ ตั้งแต่สินค้าอุปโภคบริโภคเลย เครื่องดื่มน้ำ อาจารย์ก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ก็ต้องมีช่วงแนะนำก่อน หรือเครื่องสำอางก็ต้องมีช่วงแนะนำสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราใช้ดื่มกิน ประกอบอาหารของเราที่เราใช้ชีวิตประจำวันก็จะมีช่วงแนะนำ เราก็ต้องมีการพัฒนาตลาดขึ้นมาทำให้เกิดการยอมรับ ช่วงเติบโตเต็มที่ก็มีทำให้เกิดการยอมรับของลูกค้า ไม่ต้องโฆษณาเยอะลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อสินค้าได้ แต่ถ้าในกรณีที่สินค้าเราตกต่ำมากขึ้น เราก็ต้องไงคะหลุดตลาดไป ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีการพัฒนา เพราะฉะนั้นวงจรธุรกิจเมื่อเราอยู่ในช่วงตกต่ำแล้ว เราจะต้องมีการพัฒนาสินค้าเราให้ไปอยู่ช่วงเต็มที่หรือเติบโต โดยเกิดจากอะไร มีการพัฒนา Product เกิดย้อนกลับมาที่แนะนำสินค้าใหม่ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนมาที่เติบโตและเติบโตเต็มที่ นี่ถึงเรียกว่าวัฏจักรของธุรกิจนะคะ ตอนนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของความท้าทายการบริหารการจัดการการผลิตกันบ้าง ความท้าทายนั้นเกิดจากอะไรบ้าง มีด้วยกันเจ็ดประการ หนึ่ง ความท้าทายทางด้านการแข่งขันระดับโลก สอง ความท้าทายความวุ่นวายซับซ้อนของภายในธุรกิจ ข้อที่สาม ความท้าทายทางด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ข้อที่สี่ ความท้าทายทางด้านการจัดการความรู้ ข้อที่ห้า ความท้าทายความหลากหลาย ข้อที่หก ความท้าทายทางด้านเสรี และสุดท้ายความท้าทายทางด้านนวัตกรรมใหม่ๆ หรือเรียกว่า innovation คือการนำเทคโนโลยีหรือแนวคิดใหม่ๆเข้ามาพัฒนาปรับปรุงมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาเรามารู้เป้าหมายของการจัดการการผลิตบ้าง เป้าหมายอันดับแรกคือ หนึ่ง การมุ่งเน้นที่เครื่องจักร โดยองค์กรอุตสาหกรรมต่างๆ มุ่งเน้นที่เครื่องจักรมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจารย์ก็มีรูปภาพมานำเสนอให้นักศึกษาได้ทราบเป็นต้น สอง การผลิตคาวและมากๆ เป็นการมุ่งเน้นทำให้องค์กรนั้นมีกระบวนการผลิตที่ มีรูปแบบการผลิตที่มากขึ้น โดยใช้วัตถุดิบที่มาก ลดต้นทุนในการผลิต ทำให้มีวัตถุดิบหรือกระบวนการผลิตมาก แล้วมีผลออกมาที่จำนวนมาก สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มาก และลดต้นทุนในการผลิต สอง การมีระบบมาตรฐาน คือการนำระบบ ไอ เอส โอ ที คิว เอ็ม ห้าส หรือ คิว ซี คิว เอ เข้ามาควบคุมกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น ข้อที่สี่ มุ่งเน้นความเชี่ยวชาญในงาน โดยการนำบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถนำมาพัฒนาแล้วก็ไปเผยแพร่ในแต่ละสายงาน เพื่ออบรมพนักงานให้มีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้น ข้อที่ห้า การนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามา โดยการนำเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีนวัตกรรมลดต้นทุนค่าใช้จ่ายลดค่าแรงให้กับพนักงานได้มีการนำนวัตกรรมต่างๆเข้ามามีบทบาทในการบริหารจัดการการผลิตมากยิ่งขึ้น ข้อที่หก การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์โดยเริ่มตั้งแต่การสรรหาการฝึกอบรมและการประเมินผลการปฏิบัติงานโดยเราจะต้องเร่งพัฒนาบุคลากรให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ข้อที่เจ็ด การวิจัยและพัฒนาหรือเรียกย่อๆว่า อาร์ แอนด์ ดี ทุกองค์กรจะต้องมีฝ่ายนี้ในการพัฒนาและวิจัยคิดค้นเพื่อให้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆและลดต้นทุนให้กับองค์กรมากยิ่งขึ้นนี่แหละค่ะคือเป้าหมายการบริหารการจัดการการผลิตนะคะ ต่อมาเรามารู้แนวทางในการพัฒนาการบริหารการจัดการผลิตบ้าง ซึ่งมีองค์ประกอบด้วยกันดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่ง การนำระบบการตัดสินใจเข้ามาใช้นะคะ โดยจะมีแนวทางของระบบการตัดสินใจขึ้นอยู่กับนโยบายขององค์กร ว่าจะมีลักษณะของการตัดสินใจอย่างไรบ้างนะคะ ข้อที่สอง การใช้ทฤษฎีตารางตาข่ายโดยทฤษฎีนี้จะมุ่งเน้นคนทำงานและกระบวนการผลิตให้มีความสอดคล้องกัน และมีสอดคล้องกับคำสั่งซื้อของลูกค้าด้วย ข้อที่สาม แนวคิดการรวมตัวของธุรกิจและการกระจายธุรกิจ เป็นแนวคิดที่เพื่อให้เกิดความอยู่รอดของธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้มีกำลังการผลิตและเกิดความพึงพอใจของลูกค้ามากยิ่งขึ้น ข้อที่สี่ การบริหารโดยเน้นวัตถุประสงค์หรือเรียกว่า Management by Objective ย่อๆว่า เอ็ม บี โอ อันนี้ก็จะเน้นวัตถุประสงค์เป็นหลักก่อให้เกิดผลการจัดการการผลิตด้วยมีการเอกภาพของระบบการกระจายอำนาจมากยิ่งขึ้น ข้อที่สี่ การมุ่งเน้นคุณภาพทั่วทั้งองค์กรหรือเรียกว่า Total Quality Management หรือเรียกย่อว่า ที คิว เอ็ม อันนี้จะมุ่งเน้นในเรื่องของ การจัดการอย่างมีระบบ โดยเน้นความต้องการคุณภาพเป็นหลักเพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า ส่วนข้อที่หก การนำวงจร พี ดี ซี เอ Planning Do Check Action เป็นแนวคิดของวิลเลียม เอ็ดเวิร์ด เดมิง ซึ่งเขาได้พิจารณา พี ดี ซี เอ เข้ามาเกี่ยวข้องในการบริหารจัดการองค์กร เพื่อให้มีกระบวนการผลิตนั้นเป็นไปตามวัฏจักร คือโดยมีการวางแผนก่อน แล้วก็มีการทำ มีการตรวจเช็ค หากมีปัญหาก็ต้องมี action หรือการแก้ไขย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่ เจ็ด การนำ เซเว่น เอส Model เป็นแนวคิดของ McKinsey ซึ่ง เซเว่น เอส Model นี้เป็นการเปลี่ยนแปลงอนาคตขององค์กรให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งประกอบไปด้วย เจ็ด ประการ ตัวแรกก็คือกลยุทธ์ขององค์กร ข้อที่ สอง โครงสร้างขององค์การ ข้อที่ สาม ระบบการปฏิบัติงาน ข้อที่ สี่ บุคลากร ข้อที่ ห้า ทักษะความรู้ความสามารถ ข้อที่ หก ค่านิยม ข้อที่ เจ็ด รูปแบบการบริหารการจัดการ เป็นต้น นี่คือเป้าหมายของ เซเว่น เอส ตามแนวคิดของ McKinsey นะคะ ต่อมามาดูข้อที่ แปด บ้าง การนำ Benchmarking เข้ามาเกี่ยวข้องในการบริหารงาน Benchmarking นั้นเกิดจากอะไร เกิดจากการนำกระบวนการที่มีความคิดหรือมีจุดเด่นของคู่แข่งขัน แล้วนำความรู้หรือองค์ความรู้ของเขามาพัฒนาในองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่ตรงนี้เราจะต้องไปสร้างความเข้าใจให้กับคู่แข่งขันหรือการประกอบธุรกิจที่มีการความใกล้เคียงกับองค์กรของเรา ขอแนวคิดของเขามาพัฒนาองค์กรแต่ไม่ได้ Copy นะคะ นี่เรียกว่า Benchmarking ต่อมาการนำ Balanced Scorecard จากแนวคิดของ Kaplan ของ Norton เอามาพัฒนาในองค์กร ซึ่งเขาบอกเลยว่ามีด้วยกัน สี่ รูปแบบที่ทำให้องค์กรนั้นประสบความสำเร็จ รูปแบบแรกคือด้านการเงิน เป็นการมุ่งเน้นด้านการเงินให้ประสบความสำเร็จ โดยมีส่วนแบ่งทางการตลาดและสร้างรายฐานลูกค้ารายใหม่ ข้อที่สอง ด้านลูกค้า เป็นการสร้างลูกค้ารายใหม่หรือลูกค้ารายเก่าให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ข้อที่สาม ด้านกระบวนการภายใน เป็นการตรวจสอบติดตามกระบวนการภายในตั้งแต่การวางแผนการควบคุมและตรวจสอบ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนดไว้ ด้านที่สี่ ด้านความรู้ เป็นการวัดความรู้ความสามารถบุคลากรไม่ว่าจะเป็นด้านทักษะ ความรู้ความสามารถให้เกิดความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น Kaplan and Norton บอกไว้เลยว่า สี่ ปัจจัยนี้ล่ะค่ะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ ข้อที่ สิบ นะคะ Learning Organization เป็นแนวคิดของปีเตอร์เซงเก้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยกัน ห้า องค์ประกอบ เซงเก้นั้นเขาบอกเลยว่า ห้า ด้านนี้ล่ะค่ะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้เช่นกัน ตัวแรก ด้านคิดอย่างเป็นระบบ ข้อที่สอง กรอบแนวคิด ข้อที่สาม รอบรู้แห่งตน ข้อที่สี่ การเรียนรู้เป็นทีม และสุดท้ายข้อที่ห้า การสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกัน ซึ่ง ห้า ปัจจัยนี้เป็นการพัฒนาองค์กรให้เพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการทำงานได้มากยิ่งขึ้น และข้อสุดท้าย การ re-engineering re-engineering เข้ามามีบทบาทขององค์กรได้อย่างไร คือการปรับเปลี่ยนองค์กรให้มีทันสมัยมากยิ่งขึ้น เกิดจากอะไรอะคะ เช่น องค์กรมีระบบการบริหารจัดการไม่ค่อยดี เลยทำ re-engineering ปรับรื้อใหม่ทั้งระบบ อันนี้บุคลากรก็เกิดเกิด อคติเล็กน้อย แต่ถ้าเมื่อเรามีการปรับเปลี่ยนใหม่มากขึ้นแล้ว จะทำให้ระบบการทำงานมีความทันสมัยมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ก็จะเป็นผลอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดแนวคิดในการบริหารจัดการการผลิตมากขึ้น สิบ ปัจจัยนี้นะคะ ก็ให้นักศึกษาไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือได้นะคะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะคะ ก็จะมีองค์ประกอบที่สำคัญมากมายมากขึ้น เอ่อ อาจารย์ก็มีหนังสือประกอบในการใช้ในสื่อการเรียนการสอน วิชาการจัดการการผลิตและการดำเนินงาน ซึ่งนักศึกษาทุกคนได้ไปแล้ว ก็ควรไปอ่านเพิ่มเติม ให้ เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในแต่ละเนื้อหา ซึ่งอาจารย์มีหัวข้อให้เรียบร้อยแล้ว อาจารย์มีเรื่องแนะนำอย่างหนึ่ง ซึ่งใน PowerPoint ที่จะนำเสนอมาเนี้ย จะเป็นหัวข้อ และบางหัวข้ออาจารย์อธิบายเพิ่มเติม แต่บางหัวข้ออาจารย์ได้แต่พูดหัวข้อไป ก็รบกวนให้นักศึกษาไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือได้ และรบกวนให้นักศึกษาไปไฮไลท์ ตามที่อาจารย์พูดไว้ด้วย จะได้เป็นแนวทางในการอ่านหนังสือเพิ่มเติมไปอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ท้ายนี้อาจารย์ก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทที่หนึ่ง นะคะ คำสั่งก็คือให้อธิบายตามโจทย์ที่กำหนดให้ในหน้าที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ซึ่งมีประมาณ สิบ ข้อ เดี๋ยวเรามาตกลงกันนะคะว่าเราจะเลือกทำกี่ข้อดีหรือทำทั้งหมดดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาสำหรับบทที่หนึ่ง อาจารย์หวังว่านักศึกษา ควรไปทบทวนในเนื้อหาที่อาจารย์เพิ่มเติมให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หาก สงสัยหรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเนื้อหาในแต่ละเรื่องนะคะ ก็ทัก ข้อมูลมาทางไลน์ส่วนตัวหรือ มาทาง ออนไลน์ e-learning ไลน์ของมหาวิทยาลัยได้นะคะ หากมีอะไรที่สงสัยเพิ่มเติมอีกก็ติดต่อทางโทรศัพท์อาจารย์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ในบทที่หนึ่งอาจารย์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณนักศึกษาทุกคนนะคะที่ตั้งใจ ติดตามเนื้อหา หากมีอะไรเพิ่มเติม เรามาประสานกันอีกครั้งหนึ่งในผ่านสื่อออนไลน์นะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ